ก่อนอื่นฝากกดติดตามเพจปริญญาพาลุยด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ดี ไอ วาย by ปริญญาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพามาซ่อมนี่ครับ พัดลมครับผม มันกดไม่ลง เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเกิดจากปัญหาอะไรนะครับ เบอร์หนึ่งกดได้ นะครับ เบอร์สามกดได้นะครับ แต่ว่าเบอร์สองมันกดไม่ลงครับ แล้วนี่ดูครับ ปุ่มหลุดออกมาแล้ว เดี๋ยวนี้จะพาไปซ่อมกันครับว่ามันทำยังไงนะครับ มันแก้ไขยังไง ไปไปเปิดดูกันเลยครับผม หลังจากนั้นนะครับเราคว่ำตัว พัดลมลงนะครับ แล้วมันจะมีน็อตอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ให้ใช้ไขควงนะครับ ขันในส่วนของน็อตออกนะครับ เพื่อเปิดฝาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขันแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากแกะน็อตออกแล้วนะครับ มันจะมีล็อกอยู่เนี่ยนะครับ ล็อกอยู่สองฝั่งนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ กดลงนะครับ แล้วก็งัดในส่วนของวงจรออกนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปอย่างนี้ นะครับ กดแล้วก็ดันนะครับ อาจจะใช้แรงนิดนึงนะครับผม จากที่คุณถอดแผ่นออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัว control เขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ ตัว control เขาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันมีน็อตสองตัวครับ เดี๋ยวถอดออกก่อนนะครับ ผมถอดตัวล็อก อ่า ไม่ใช่ครับ ตัว ตัวกดนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ผมเหมือนเหมือนผมจะเห็นปัญหาแล้วครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวจะหงายให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะหงายให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าตัว ตัวที่หนึ่ง นะครับ ตัวที่หนึ่งตัวกด มันงอลงไปครับ มันงอลงไปนะครับ แล้วมันก็เลยทำให้ตัวกดตัวที่สองเนี่ย มันไม่ทำการล็อก ถามว่าเกิดจากอะไรครับ แน่นอนนะครับ หลายๆบ้านนะครับ เวลากด กดแรงครับ หรือ ใช้ เท้ากดนั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวที่หนึ่งเนี่ยมันงอลงไปนะครับ วิธีการแก้ไขเดี๋ยวผมจะงัด เหล็กตัวนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วมาดูกันว่าตัวที่สองเนี่ยมันสามารถล็อกได้หรือเปล่าครับ เวลาที่คุณงัดนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันเป็นแผงวงจรนะครับ มันอาจจะทำให้แผงเนี่ยแตกได้นะครับ ต้องงัดเบาๆนะครับ ผมจะงัดนิดนึง แล้วมาดูกันนะครับว่ามันล็อกได้หรือยังนะครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์สองอ่ะหึง ล็อกได้เรียบร้อยนะครับ แล้วดูเส้นตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เส้นตรงนี้เป็นเส้นตรงแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยมันโค้งอยู่นะครับ ล็อกได้แล้ว แล้วดูเบอร์สาม ล็อกได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้ทั้งสามหมายเลขแล้ว อุ้ย <laughs> เดี๋ยวนี้ต้องเอากาวติดไว้นะครับ เพราะว่ามันหลุด นะครับ ใช้งานได้ครบทั้งสามหมายเลขแล้วนะครับ จากนั้นเราก็แค่ประกอบกลับคืนครับ แล้วก็ใช้งานได้ปกติแล้ว ครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆ บายปริญญานะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับปริญญาพาลุยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพาไปทำอะไรที่มันง่ายๆแบบนี้เสมอๆนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณ ครับ